พอดีกำลังร่วนหมูสับครับเฮาสิใส่แบบราดโรยหน้าครับผม ส่วนเฮาก็ร่วนใส่น้ำแกงนะครับ ผมปรุงเรียบร้อยแล้วก็มีซอสซีอิ๊ว รสดีแล้วก็น้ำมันหอยจักหน่อยครับกับรสนัวใส่เข้าไป เนี่ยครับอันนี้ผม หมูนี่ผมเป็นแบบใส่ ข้างหน้าครับผม เนี่ย ครับผมเดี๋ยวติดตาม สวัสดีครับมาพบกับช่องหม่spodsokleck Channel มื้อนี้เฮ็ด ก๋วยจั๊บกับก๋วยจั๊บญวน ว่ามันสิญวนบ่ญวนก็ดูครับ แต่ว่ามันก็สิขาด ไปสองอย่างก็ถือว่าเฮ็ดง่ายๆเนาะ เอาแบบก๋วยจั๊บญวนอยู่มันเป็นเส้นก๋วยจั๊บ แต่ว่า เฮามันขาดเลือดนี่ขาดบ่ได้เด้ ขาดบ่ได้เด้เลือดกับ หัวไชเท้า นะครับ ติดตาม เดี๋ยว แป๊บนึง ผมต้มน้ำมาแล้วครับใส่เกลือเรียบร้อย ใส่มันก็มี รากผักชีครับผม รากผักชี กับกระเทียมทุบครับเฮาก็ทุบใส่หน่อย
พี่หอม พี่หอมไม่ได้ไป
แล้วก็ พริกไทยเม็ดผมโขลกไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าธรรมดาเขาสิห่อปลาเนาะแต่ว่าห่อบ่ต้องห่อครับผม เรียบร้อยครับ รอให้ น้ำเดือดจักหน่อยครับผม นะครับ เรียบร้อย ทัพพีมาให้นะครับ
กูแตงโมล่ะ
เอาทัพพีมาให้นะครับ
ทับที่ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่คอกไก่ครับ
โอเคดูนะ
ไป
ทับที่อันไหน
ทัพพีครับทัพพีหูจักบ่ครับ แม่นแบบซ้อนง่ายครับเขาเอิ้นซ้อนง่ายครับผม
ไม่รู้จักอ่ะ ไม่ตาย ไม่ได้ตา
ครับ
ไม่ได้ตา ไม่รู้จัก
รอให้น้ำเดือด บัดนี้ ผมจะมาใส่กระดูกไก่ครับ
ว่าได้ไปกรุงเทพน้ำเขา
มาใส่กระดูกไก่ครับผม
กูว่าได้กินเบียร์ไป
ครับผม ครับมา มันก็รอแค่ เนื้อไก่กระดูกไก่ให้มันเป็นน้ำซุปไปเลยครับผม ธรรมดาเขาเอิ้นถ้าเอากระดูกเนาะครับเขาเอากระดูกขาเล้งไหม ต้มเล้งอ่ะต้มเล้งครับแม่นอันนี้สุดยอดเลยมันจะมีใส่ในอ่ะ
กระดูกอะไรค่ะ
นั่นนะครับดูดตูดโอ้ยต้มมันตัวนั้นนะครับ
อะไร
น้ำมันสิหวานนัวเลย เดี๋ยวติดตามครับ มาครับ พอดีกำลังล้วนหมูสับครับเฮาสิใส่แบบราดโรยหน้าครับผม ส่วนเฮาก็ล้วนใส่น้ำแกงนะครับ ผมปรุงเรียบร้อยแล้วก็มีซอสซีอิ๊ว รสดีแล้วก็น้ำมันหอยจักหน่อยครับกับรสนัวใส่เข้าไป เนี่ยครับอันนี้ผม หมูนี่ผมเป็นแบบใส่ ข้างหน้าครับผม เนี่ย เดี๋ยวติดตาม นี่ครับพอดี หมูย่อถึงมากครับกับ หัวไชเท้าก็เลยต้มเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเปลี่ยนหม้อใหม่เขาบอกว่าหม้อมันน้อย เอาหม้อใหญ่นะครับผม มาครับ หมูย่อก็มาแล้ว ครับ ลวกหมูเรียบร้อย ใส่เกี๊ยวไก่กระเทียมเจียวครับหมูย่อ เรียบร้อยครับติดตามครับกับช่องหม่ำซกเล็ก Channel มื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ญวนครับ ก๋วยจั๊บบ่แม่นก๋วยบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
เขาเอิ้นว่าก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวนครับติดตามครับขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมให้กำลังใจด้วยครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนำด้วย ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาอันนั้นขึ้นไปไว้